กุนซือแมนยูเผยศัตรูตัวฉกาจที่จะหยุดความร้อนแรงของมาคัสแรชฟอร์ดหลังบวกอีก1เม็ดในพรีเมียร์ลีกจ่อทุบสถิติต่อ1ฤดูกาลเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ถึงมาคัสแรชฟอร์ดดาวยิงฟอร์มแรงที่ซัดประตูที่ 21 รวมทุกรายการในฤดูกาลนี้หลังโหม่ง1ลูกให้ปีศาจแดงขึ้นนำลีดยูไนเต็ด ก่อนบุกไปชนะ 2-0 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดเวลานี้แรชฟอร์ดวัย 25 ปีซัดไปแล้ว 114 ประตูจาก 337 นัดเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในอันดับ 19 ของแมนยู และมีโอกาสสูงที่จะทุบสถิติทะลวงตาข่ายมากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลหลังจากเคยทำไว้ 22 ลูกในซีซั่น 2019-20 ภายใต้การทำทีมของโอเลกุนนาโซนชาอย่างไรก็ตามเทนฮากได้ออกมาเตือนสติแรชฟอร์ดพร้อมเผยถึงศัตรูตัวฉกาจที่จะหยุดยั้งความร้อนแรงของลูกทีมตัวเก่งว่า ผมไม่รู้ว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่แต่ถ้าคุณพอใจกับมันเมื่อไรมันก็จะหยุดและความพอใจนั่นแหละที่จะนำไปสู่ความขี้เกียจคุณต้องลงทุนต่อไปทุกวันเมื่อเขาลงทุนอย่างต่อเนื่องและโฟกัสในทุกๆเกมพร้อมกับนำพลังและความเชื่อมั่นเข้ามาเขาก็จะยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง เพราะเขามีทักษะการทำประตูด้วยเท้าขวาเท้าซ้ายและศีรษะรวมถึงการหาตำแหน่งด้วยส่วนสถานการณ์ล่าสุดแมนยูกลับมามีโอกาสลุ้นแชมป์มากขึ้นหลังจากเพิ่มเป็น 46 คะแนนจาก 23 นัดรั้งอันดับ 3 ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลเหลือเพียง 5 แต้มแต่แข่งมากกว่า 2 นัด